ค่ะวันนี้พาน้องเขามาวัดทำบุญนะคะ พุทธรังษีแถวฮาวาซองเรานี้เอง ทุกคนก็น่าจะรู้จักค่ะ วันนี้มีเอ่อวัดธรรมดาอาจจะคนไม่เยอะเท่าไหร่ อากาศหนาว <laughs> เพื่อใครอยากมาปล่อย ปล่อยปลาก็มีอะไรเยอะแยะค่ะทำบุญเนาะ ไปดูข้างในกันค่ะ ที่เกาหลีเราก็มีวัดนะคะ มีทุกอย่างเหมือนที่ไทยเลย มีที่ทำบุญ มีที่ทำสังฆทาน ยูโบโชดิสวัน ทำสังฆทาน เผื่อใครมาที่เกาหลีก็มีวัด ทำบุญเหมือนกันค่ะ มีที่ปล่อยปลาด้วยนะ มีให้ปล่อยปลาด้วยค่ะ ประจำวันเกิดด้วย วันอาทิตย์วัน
อืม
มีราคาบอกด้วย วันนี้พาน้องบีบีมาทำบุญ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
อืม
กล้องก่อน
สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีย่อด้วย อืม สวัสดีย่อด้วย ที่ไทยก็ เอ้ย ที่เกาหลีก็มีให้ทำสังฆทานด้วยนะ มี อะไรนะ ที่หยอดทำบุ เอ่อ เสียงโชค เอ้ย ไม่ใช่ เสียงบุญ
อืม
เสียงทายเซียมซี อ่า เสียงโชค
What is this one?
Just for sorry อ๋อมีให้ติดแผ่นทองตามวัน วันเกิดของเรา ตามวันเกิด มีลูกนิมิตด้วยนะเนี่ย ลูกนิมิต อ๋อ ลูกนิมิต แผ่นทอง เผื่อใครอยาก บริจาคเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ
อืม
มีสาร มีสาร เอ่อ มีสารตะไคร่ด้วย วันนี้หวยวัน เอ้ย ลืมไปวันนี้วันหวยออกค่ะ ขอเมตตาลูกในเด้อ ให้ลูกโชค มีโชค มีลาภในเด้อ มื้อนี้เด้อ ขอพรตะไคร่ โชคลาภ ตรงนี้ก็ถวายผ้าไตรผ้าอะไร
ทำใจให้เป็นกลาง
ที่ถวาย
อย่าไปยึดถือมันเลยแต่แต่ให้ดูเราเนี่ยเราดีไหม
โชว์ อืมนี่น้องบีบีกำลังถวายผ้าไตร
ถ้าเรามั่นใจว่าเราดีแล้วเอออันนั้นใช่ ถ้าจะหาความสงบ ก็ลบ
แต่ไม่เข้าไป
memory ในสมองออกซะมั่งทำให้มันว่างๆแล้วนั่งภาวนาสบายสบายนั่นแหละความสุขสบาย ความสุขผู้อื่นเขาไม่ได้เขาไม่ได้มากินเหล้าแทนเราดอก
มี
เราเป็นหนี้เขาก็ใช่ว่าจะมาใช้หนี้ให้เรา เวลาหิวข้าวก็กินแทนกันไม่ได้แม้แต่สามีภรรยา
ประจำวันเกิด
เชื่อไหมเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสามีภรรยาถ้าถ้าภรรยาหิวสามีกินข้าวแทนได้แต่ว่าไปอย่างนึงจริงไหม
เขาบอกว่าโบราณรูป หลังเต่าจะโชคดี
เออ
ถ้าถือให้ลูกโชคดีเด้อบารมีลูก
เวลาเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยมันไปป่วยแทนกันได้ไหมไม่ได้อยู่ดี
ถึงก็จะเป็น ห้องน้ำเป็นที่พัก
Mm-hmm.
มี ธนามี เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ของฮานาแบงค์ด้วย
Yeah, Hana Bank A T M is here. Many cats living here. 안녕, 이리 와. 아, meow. <laughs>
ออกจากวัดมาข้างวัดมีร้านอาหารด้วยนะ ร้านไทยเฮา
타이하오.
ไทยเฮาสำหรับคนไทย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างขายอะไรบ้างไม่ได้มาตั้งนาน สวัสดีค่ะ
어디 가?
มีลอตเตอรี่เหลือด้วย
<laughs>
แค่กลุ่ม
อืม
Only two. <laughs>
พอดีพาน้องเข้ามาวัด อ๋อ ก็เลยอ๋อก็เลยมาดูเยี่ยมโอ้นี่ไง มีอาหารไทยเราด้วยเนาะ
อาหารไทยมีร้านอาหารค่ะใกล้ๆนี่ค่ะสาขาสอง
ขนมด้วย อืม